8 ข้อควรระวังเที่ยวเวียดนาม เวียดนามเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ได้รับความนิยมจากคนไทยให้เข้ามาเที่ยวอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากภายในประเทศเวียดนามมีความสวยงามทางธรรมชาติ และสถานที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อยู่มากมาย ย่อมมีอะไรที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาค้นหาอยู่เสมอ แต่ทว่าข้อควรระวังในการเที่ยวเวียดนามดังต่อไปนี้ ที่นักท่องเที่ยวทั่วไปรวมถึงคนไทย ก็ต้องระวังเป็นพิเศษในการเที่ยวที่เวียดนาม มีอะไรบ้างลองติดตามกันเลย 1. รถแท็กซี่ที่เวียดนามขี้งก กรณีนี้อาจเคยเห็นแท็กซี่ในไทยชอบโกงค่าโดยสาร คือเหลือตังทอนเป็นพิเศษ พี่แกก็หุบเงินเหมือนเต็มราคาไว้เสียอย่างนั้น ที่เวียดนามก็เช่นกัน ถ้าเราใช้บริการแท็กซี่ไปถึงที่หมายแล้ว คนขับจะทอนเงินไม่ครบ อ้างว่าไม่มีเงินย่อยไว้ทอน จนนักท่องเที่ยวต้องยอมลุกออกจากรถ คนขับได้ตังค์สบายเฉิบ วิธีแก้คือ ตื้อเอาเงินทอนมาจากคนขับให้ได้ โดยนั่งรออยู่ในรถนั่นแหละ แสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้ให้ทิปเขานะ เดี๋ยวคนขับก็ใจอ่อนรำคาญเราไปเอง กรณีนี้ใช้ได้กับแท็กซี่บางคันในเวียดนามนะ ถ้าเจอคนขับขี้งกแถมพูดไม่รู้เรื่องอีก ต้องทำใจอย่างเดียว 2. แท็กซี่บริษัท MaiLinh วางใจไม่โกงเงินประมาณ 70% ผู้ใช้บริการแท็กซี่ในเมืองไทยของหลายๆคน ต้องพบเจอมาอย่างแน่นอนนั่นคือ แท็กซี่พาวนอ้อมไม่รู้เมื่อไหร่จะถึงที่หมาย ทั้งที่ความจริงก็แค่อีกฟากซอยถนนหนทางเท่านั้นเอง ขับวนเหมือนระยะไกลประมาณกรุงเทพชลบุรีกลเจ้าเล่ห์ทำเป็น innocent ของคนขับ ที่เวียดนามก็ไม่ใช่เล่นเช่นกัน แท็กซี่หลายเจ้าของเวียดนามก็ทำเช่นนี้ ไม่เชื่อไปถามคนเวียดนามเองยังโดนเลย นักท่องเที่ยวทั่วไปก็คงไม่รอดกลอุบายนี้อย่างแน่นอน จึงมีการพยายามจัดมาตรฐานแท็กซี่เวียดนาม ที่ซื่อตรงไม่คดโกงเงินลูกค้าจึงพบว่าแท็กซี่ของบริษัท MaiLinh มีมาตรฐานดีที่สุด โอกาสโดนโกงมิเตอร์น้อยที่สุด เวลาจะไปไหนมาไหนที่เวียดนาม ลองใช้บริการแท็กซี่ MaiLinh เป็นทางเลือกแรกดูนะ 3. ซื้อของที่ติดป้ายชัดเจนกันโดนโกงราคา กรณีในไทยอาจจะใช้กับลูกค้าไทยไม่ได้ผล แต่ถ้าเราไปเวียดนามมีสิทธิ์โดนหลอกได้เช่นกัน ทั้งที่ซื้อของชิ้นเดียวกันประเภทเดียวกัน แถมในร้านเดียวกันอีกด้วย คนขายยังระบุราคาไม่เท่ากันเลย ขนาดคนเวียดนามที่มาจากต่างพื้นที่ยังโดนหลอกเช่นกัน ดังนั้นพยายามซื้อสินค้าที่ติดป้ายราคาชัดเจน แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้พยายามต่อรองราคาลงมาให้มากที่สุด เชื่อว่านักช็อปชาวไทยไม่เป็นรองในเรื่องนี้ 4. แลกเงินกับร้านขายเพชรขายทองที่เวียดนาม ให้ราคาดีกว่าแลกกับธนาคาร แต่ทว่าผิดกฎหมาย อย่างที่หลายๆ คนพอจะทราบว่าการแลกเงินตราประเทศนั้นๆกับธนาคาร มักจะได้ราคาเงินตราตามความผันผวนของเศรษฐกิจ แต่นักท่องเที่ยวที่ไปเวียดนาม ก็ยังนิยมแลกเงินกับร้านขายเพชรขายทอง ซึ่งให้ราคาดีกว่าแลกกับธนาคาร แถมแลกได้หลายสกุลเงินอีกด้วย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วการแลกเงินเถื่อนเช่นนี้เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แถมมีสิทธิ์โดนแบงค์ปลอมมาอีกต่างหาก แลกกับธนาคารถูกหน่อย แต่ปลอดภัยใช้จ่ายอย่างสบายใจ 5. รับประทานอาหารที่นี่ไม่มีน้ำฟรีบริการให้นะ ต่างจากบ้านเราที่ร้านอาหารทั่วไป ไม่ว่าจะข้างทางตรอกซอกซอยหน้าหมู่บ้าน ส่วนใหญ่บริการน้ำดื่มฟรีให้กับลูกค้า แต่ที่เวียดนามเมื่อนักท่องเที่ยวกินอิ่มเสร็จ แล้วไม่สั่งน้ำเขาก็ไม่เสิร์ฟมาให้ เพราะคนที่นี่ส่วนใหญ่นิยมดื่มน้ำชามากกว่า หากสั่งน้ำเปล่าทางร้านเขาจะเอาน้ำเปล่าขายเป็นขวดมาให้ ราคาน้ำดื่มก็แล้วแต่ทางร้านจะขายอีกเช่นกัน 6. ระวังกระเป๋าเงินท่านไว้ให้ดี ทุกที่ย่อมมีโจรล้วงกระเป๋า เวียดนามก็เป็นอีกที่หนึ่งในโลกที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องมือไวล้วงทรัพย์สินนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะในย่านชุมชนที่มีคนพลุกพล่าน ยิ่งเป็นจุดลงมือของมิจฉาชีพโดยสะดวก สิ่งที่เตือนนักท่องเที่ยวได้คือ พยายามเก็บของมีค่าไว้ในตู้เซฟของโรงแรม หรือถ้าจำเป็นต้องเอาออกมาด้วยก็ควรเก็บไว้กับตัวด้านหน้าอย่างมิดชิด และสังเกตพฤติกรรมของคนรอบข้างอยู่เสมอ โดยเฉพาะพวกที่เนียนมาอยู่ใกล้ตัวเรา 7. ระวังมอเตอร์ไซค์ที่เมืองฮานอยที่นี่ไม่ใช่แค่เมืองหลวงของประเทศเท่านั้น ยังเป็นเมืองหลวงแห่งมอเตอร์ไซค์อีกด้วย เราจะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ทั้งวัน ได้ยินเสียงกดแตรลั่นสนั่นกันทุกๆสี่แยก เพราะมอเตอร์ไซค์ที่นี่เยอะมากๆ เวลาข้ามถนนหนทางในเมืองต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ทุกเส้นทางในฮานอยหรือเมืองอื่นๆ มีไว้ให้คนหลบรถ ไม่ใช่รถหลบคนอย่างแน่นอน 8. เห็นพฤติกรรมแปลกของชาวเวียดนามห้ามเข้าไปถ่ายรูปเด็ดขาด บ่อยครั้งที่ไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วเห็นผู้คนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมแปลกตาไม่เคยเห็นทำให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้ ไม่พ้นที่จะถ่ายภาพเก็บรูปไว้เป็นที่ระลึก แต่ช้าก่อนที่เวียดนาม ถ้าคุณได้เห็นพฤติกรรมประหลาดอาทิ ที่เมืองเดียนเบียนฟู ได้เห็นชาวประมงกำลังตกปลาอยู่บนชายหาด ทั้งที่จริงแล้วห่างจากทะเลหลายเมตร นี่อาจเป็นพฤติกรรมที่ดูชวนตลกน่าเก็บภาพ ไปลง Facebook Instagram แชร์อวดเพื่อน ความจริงแล้วคุณกำลังจะเสียตังค์ฟรีๆแบบไม่รู้ตัว เพราะชาวประมงที่ว่าจะเดินมาหาคุณ พร้อมตะโกนเรียกเก็บเงิน ในฐานะที่เขาเป็นนายแบบให้คุณมาถ่ายรูปนั่นเอง ถูกใจกดไลค์โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณ